ปัญหาเรื่องการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของรัฐรวมถึงความบันเทิงด้านต่างๆผ่านช่องทางการสื่อสารอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในชุมชนที่ห่างไกลกำลังจะถูกพัฒนาขึ้นนะคะซึ่งวันนี้ tvthai ก็มีตัวอย่างโรงเรียนที่อยู่บนยอดดอยอยู่ที่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สี่ เมกะบิตใช้กันแล้วและนี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการศูนย์อินเทอร์เน็ตโรงเรียนและบริการเพื่อสังคมที่ทางสำนักงานกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกทช.จัดทำขึ้นใช้งบประมาณประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทติดตามจากรายงานของคุณ Phattraporn Tanngam ค่ะ
เอาเมื่อก่อนนะครับ คอมพิวเตอร์ของเรานี่จะเป็นเครื่องในระบบเก่านะครับ คือพอถึงชั่วโมงคอมพิวเตอร์นะครับเด็กก็จะวิ่งมาเข้าแถวรอกันที่หน้าห้องเพราะว่าอยากจะได้เครื่องดีๆอยากได้เครื่องที่มีความเร็วสูงเนี่ยครับแล้วก็ บางเครื่องเนี่ยเปิดแล้วเนี่ยต้องรออีกห้านาทีสิบนาทีเครื่องมันก็ยังไม่ไม่ทำงานอย่างเงี้ยครับเด็กก็ต้องมาวิ่งกันเพื่อจะได้เครื่องดีๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ จำนวนเราก็ มีน้อยครับคือเครื่องคอมพิวเตอร์มีน้อยแล้วก็เด็กก็ต้องมานั่งเครื่องหนึ่งบางทีเนี่ยสามคนสี่คนอย่างเงี้ยแย่งกันใช้อย่างเงี้ยครับ
ครูผู้รับผิดชอบสอนวิชาคอมพิวเตอร์สะท้อนปัญหาการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตของเด็กๆโรงเรียนทรายทองราชอุทิศอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่โรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาดอยสะเมิงห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรและกว่าจะมาถึงที่นี่ได้ก็ต้องผ่านเส้นทางลาดชันนับร้อยโค้ง โรงเรียนนี้เป็นหนึ่งใน สี่สิบสาม โรงเรียนนำร่องที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกทช.และหน่วยเกี่ยวข้องต้องการขยายพื้นที่ให้เด็กๆและคนในพื้นที่ห่างไกลเข้าถึงบริการสาธารณะจากอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงตามโครงการบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคมหรือยูโซเด็กที่นี่มีด้วยกัน หนึ่งร้อยสิบเก้า คนตั้งแต่ระดับป หนึ่ง ถึงป หก แม้หลายปีก่อนเด็กๆที่นี่จะใช้อินเทอร์เน็ตจากคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าที่มีจำนวน ห้า เครื่องแต่ก็มีความเร็วเพียง หนึ่ง เมกะบิตเท่านั้นแตกต่างกันสิ้นเชิงกับความเร็ว สี่ เมกะบิตในวันนี้
ก็แบบเก่าก็จะช้ากว่าเครื่องใหม่นะคะ แต่ เวลาเราจะหาข้อมูลอะไรก็ช้าแบบ กว่าจะหาได้โอ้โห ก็หมดชั่วโมงเรียนแล้วค่ะ แต่เราได้เครื่องใหม่ก็จะเร็วขึ้นค่ะ จะหาข้อมูลได้เยอะเพิ่มขึ้นค่ะ
ส่วนใหญ่ดูข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็เวลามาเรียนหรือมีโครงงานก็จะหาข้อมูลทำโครงงานค่ะ แต่ว่าเข้ามาเล่นเพลินๆก็จะอาจจะเล่นเกมหรือฟังเพลงค่ะ ฟังเพลงเครื่องเก่าก็ได้สองสามเพลงก็จะหมดชั่วโมงแล้ว แต่ตอนนี้ฟังได้เป็นสิบสิบเพลงค่ะ
อันนี้ฟังเพลงของใครอยู่คะเพลงอะไร
เพลง I don't care ของ To Anyone ค่ะ เดี๋ยว สักกรรมเดียวก็ทะเลาะกันแฮมอย่างค่ะ แย่งกัน แต่ตอนนี้มีจะอี้แล้วก็บ่แย่งกันแล้วค่ะ
ไม่เพียงแต่เด็กๆที่จะได้ใช้ประโยชน์สำหรับคุณครูก็ได้ใช้ค้นคว้าความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นตลอดเวลาบนโลกใบนี้
ครูนี่ใช้ได้มากเลยอะค่ะ ก็คือจะได้ค้นคว้าความรู้ใหม่ๆเนาะอย่างเช่น ความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจากเราดูในหนังสือมันก็มีอยู่แค่นั้นเนาะแต่ความรู้ใหม่ๆมันเพิ่มขึ้นเยอะอะค่ะ เราสามารถ search หาข้อมูลใหม่ๆได้ เช่นเออตอนนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ หรือวิชาอื่นก็ใช่นะคะ
กทช.มอบหมายให้บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนเป็นผู้ดำเนินการตั้งแต่เข้ามาปรับปรุงสถานที่และติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์จำนวน สิบสอง เครื่องโทรศัพท์พื้นฐานและโทรศัพท์สาธารณะทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนโดยเทคโนโลยีระบบดาวเทียม ที โอ ที Satellite และโครงข่ายเคเบิลทองแดง เอ ดี เอส แอล โดยใช้งบประมาณเฉลี่ย หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อหนึ่งสถานที่และต้องช่วยบำรุงรักษาและช่วยแก้ปัญหาหลังติดตั้งอีก สาม ปีนับจากนี้แต่สำหรับพื้นที่ใดที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงจะต้องใช้การติดตั้งโดยแผงโซลาร์เซลล์มาช่วยและเปลี่ยนจากเครื่องคอมพิวเตอร์ไปใช้โน้ตบุ๊กแทนเพื่อประหยัดพลังงานส่วนปีหน้ากทช.มีแผนจะดำเนินการในพื้นที่ต่างๆต่อไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่จะต้องส่งมอบโครงการทั้งหมดให้กับคณะกรรมการกสทช. Phattraporn Tanngam tvthai รายงาน